สวัสดีครับนักเรียนเจอกันใน อี พี ที่สองแล้วนะครับ ซึ่งเนื้อหาก็คือนะครับลำดับเลขคณิตนะครับ ซึ่ง อี พี แรกเนี่ยคือรู้จักลำดับใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมารู้จักว่าลำดับเนี่ยมันมีลำดับประเภทไหนบ้างนะครับ ทีนี้พิจารณาลำดับนี้นะฮะสองบ้านๆเลยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองนะครับ นักเรียนลองจับมาทีละลองคู่เป็นคู่เลยครับ เช่นครูจับคู่แรกมา จับคู่ไหนก็ได้นะที่อยู่ติดกันเนาะ อันนี้คือตัวหน้าใช่ไหมครับ ตัวหน้า ไอ้ตัวนี้คือตัวหลัง ลองเอาตัวหลังลบตัวหน้าดูครับ ก็จะเป็นหกลบแปด อ่ะขอให้โอ้ไปเอาหกลบแปดได้ไง หกลบสี่ใช่ไหมครับ เท่ากับสอง และครูลองจับมาไม่ว่าคู่ไหนก็ตามนะ ถ้าจับมาทีละคู่ที่อยู่ติดกันนะ ย้ำอีกทีที่อยู่ติดกัน คู่สองนะ คู่สีดำก็เป็นแปดลบหกก็เท่ากับสอง คู่แดงบ้าง คู่แดงคู่นี้ สิบสองลบสิบก็เท่ากับสองครับ สังเกตว่านะครับ ทุกๆคู่ที่เราจับมานะครับ ถ้าเราเอาตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ ลบตัวที่อยู่ด้านหน้า ค่าที่ได้จะเท่ากันเสมอนะครับ เขาเรียกลำดับประเภทนี้ว่าลำดับเลขคณิตครับ ลำดับเลขคณิต แต่เหนืออื่นใดนะฮะ ไอตัวที่เราจับมาที่เป็นคู่ๆเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่อยู่ติดกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจับสองคู่กับสิบไม่ใช่นะครับ เราก็เอาตัวหน้า อ่ะขออภัย เอาตัวหลังไปลบตัวหน้าต้องได้เลขเดียวกันนะครับ มาทีนี้เข้าสู่นิยามอย่างเป็นทางการของมันบ้างนะครับ ลำดับเลขคณิตนะครับ ทีนี้เนื่องจากเดี๋ยวครูจะอ่านออกเสียงผิดเนาะ เดี๋ยวเราจะให้คุณ Google มาอ่านออกเสียงให้ฟังนะครับ ว่าลำดับเลขคณิตมันอ่านว่าอะไรนะฮะ
Arithmetic,
arithmetic นะ
Arithmetic.
โอเคนะ arithmetic sequence นะครับ sequence อันสุดท้ายเลย เขาบอกว่าลำดับเลขคณิตเนี่ย คือลำดับซึ่ง ซึ่งอะไรเอาครูอ่านข้ามลำดับที่มีผลต่างซึ่งได้จากพจน์ที่ n บวกหนึ่งก็คือเมื่อกี้อันเมื่อกี้ไง คือพจน์หลังน่ะพจน์หลัง ลบด้วยพจน์ที่มี n พจน์ ที่ n ก็คือพจน์หน้านะครับพจน์หน้า ถ้าครูอ่านผิดนักเรียนดูในตัวอักษรเลยแล้วกันนะลิ้นควรจะพันกันได้นะ พจน์ที่ n บวกหนึ่งลบด้วยพจน์ที่ n นะครับหรือพจน์หลังลบพจน์หน้ามีค่าคงตัว คำว่ามีค่าคงตัวก็คือไม่ว่าเราจะจับคู่ไหนมาลบกันก็ตามนะครับ ต้องได้คำตอบเป็นเลขเดียวกันสำหรับโจทย์ข้อนั้นนะครับไม่ใช่ว่าคู่แรกลบกันได้สองคู่ต่อไปลบกันได้สามอะไรไม่ใช่นะครับ โอเค ซึ่งไอ้ค่าคงตัวที่เราลบกันได้เนี่ย เขาเรียกว่าผลต่างร่วมนะครับ common common ก็น่าจะ ส่วนรวมร่วมกันนะ difference นะครับ common difference หรือย่อเป็นตัว D นะครับ เพราะนั้นตัวอักษรที่สำคัญมาแล้วนะครับตัว D นะครับตัวแรกเลยนะฮะ เช่นข้อนี้ถามว่าใครคือตัว D นะฮะก็คือเลขสองนี่ฮะเพราะว่า มันคือผลต่างที่เราลบกันแล้วได้ตัวนี้เสมอเลยนะครับ มา โอเค จากบทนิยามนะครับ เขาบอกว่าถ้าให้ d เป็นผลต่างร่วมนะครับจะได้ d เท่ากับนะครับ d เท่ากับ an บวกหนึ่งนะครับก็แปลว่าตัวหลัง ลบ an ก็คือ ตัวหน้านะครับตัวหน้า อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้ จำแค่อันเดียวตัวหลังลบตัวหน้า เท่ากับค่าของ d นะครับ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับทีนี้อันต่อมานะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่สูตรของพจน์ทั่วไปนะครับ มา ถ้ากำหนดให้ เอ หนึ่ง คือพจน์แรกและ d เป็นผลต่างร่วมนะครับแล้วเราจะเขียนพจน์ อื่นๆนะครับได้อย่างไรนะฮะมา เอ หนึ่ง ก็สมมติเท่ากับ เอ หนึ่ง เลยแหละ เอ หนึ่ง เราสมมติเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เอ สอง นะครับจะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก d นะครับ เอ หนึ่ง บวก d เอ สาม นะครับ เอ สาม จะเท่ากับ เอ สอง บวก d นะครับหรือ เอ หนึ่ง บวก เดี๋ยวขออภัย ครูใช้เป็น สอง ดี แล้วกันเนาะนี่ เราก็บวก d จึงมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สาม ดี แน่นอนครับถ้าแบบเนี้ยมันงงครับถ้าจะมาอธิบายสูตรว่ามันมายังไงทีนี้เดี๋ยวครูให้แบบ รัดรัดไปเลยได้ไหมเนี่ยน่าจะได้เนาะเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกเราดู YouTube นักเรียนครับจริงๆที่มามันก็ดีนะแต่มันอาจจะ จดๆแล้วงงๆหน่อยนะฮะ เอ สี่ ก็เท่ากับ เอ สาม นะครับ บวกด้วย d นะครับไล่มาหรือมาจาก เอ หนึ่ง บวกด้วยนะฮะอุ้ยอุ้ย ขออภัยอันด้านอันด้านบนครูเขียนตัว d เกินมานะครับ ต้องเป็นแค่ สอง ดี นะครับอันด้านบน มา ส่วน เอ สี่ ตรงนี้จะเป็น สาม ดี ทีนี้นะฮะถ้าเราไปจำไอ้ที่อยู่ในแบบนี้งงแน่นอนครับเพราะนั้นนักคณิตศาสตร์เขาก็เลยคิดสูตรพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปมาให้เลยนะครับแบบสำเร็จรูปเลยนะครับ เขาบอกว่าฮะถ้าคุณอยากรู้พจน์ไหนนะครับก็คือ เอ เอ็น ก็คือพจน์ทั่วไปถ้าอยากรู้ เอ เจ็ด ก็ให้ใช้สูตรนี้ได้เลยสูตรของมันก็คือ นำพจน์ที่หนึ่งไปบวกด้วยในวงเล็บ n ลบหนึ่ง d นะครับค่า d เกิดจาก เอาตัวครูขอย่อนะหลังลบตัวหน้าเนาะตัวหลังลบตัวหน้าเมื่อกี้อธิบายแล้ว ตัว n n ก็คือเลขที่ห้อยตรงเนี้ย ถ้าเขาให้มาเป็นเลขอะไรนักเรียนก็เติมตามนั้นนะครับส่วน เอ หนึ่ง ก็แปลว่าพจน์แรกนั่นเอง นี่คือสูตรที่เราจะใช้บ่อยๆจนจบบทนี้เลยนะครับ มาโอเค ตัวอย่างที่หนึ่งครับ จงเขียนสี่พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิต ลบหนึ่ง หก สิบสามใช่ไหมฮะ อ่า เนี่ยคือ เอ หนึ่ง ใช่ไหมตัวที่สองก็ เอ สอง ตัวที่สามก็ เอ สาม ใช่ไหมครับแสดงว่าเขาอยากรู้ เอ สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด นะครับเพราะเขาอยากรู้สี่พจน์ต่อไปว่ามันคืออะไร มางั้นเรามาหา เอ สี่ ให้เขาครับ อย่าไปเดินหยิบเอากระดาษ เอ สี่ มาส่งเขานะครับ อ่ะ เริ่ม เอ สี่ นะครับเราก็ใช้สูตรเนี่ยสูตรเนี่ยหากินยาวนะครับ เอ สี่ เกิดจาก เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d เนี่ยสูตรของมันนะครับ นี่ขั้วมาจากตรงนี้ บอกว่าอ้าวจานทำไมตรงนี้ไม่เขียน n ก็ก็เรารู้แล้วเนี่ยครับว่าโจทย์อยากได้ เอ สี่ เนี่ยตรงนี้ครูเลยไม่เขียนตัว n นะครับเขียนเป็น เอ สี่ เลยนะครับ มาแทนค่าครับ เอ หนึ่ง ก็แปลว่าพจน์แรกพจน์แรกคือเลขลบหนึ่ง n n คือตัวเลขที่ห้อยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะเป็นสี่ลบหนึ่ง ส่วนค่า d เนาะค่า d เกิดจาก เอาตัวหลังลบตัวหน้านะครับเอาตัวหลังลบตัวหน้า แล้วเอามาจากไหนก็นักเรียนหยิบมาสักตัวหนึ่งนะฮะคู่ใช้คำว่าตัวหนึ่งไม่ได้คู่หนึ่งนะครับเช่นครูเอาคู่นี้แล้วกันคู่นี้ ถ้าหยิบมาคู่นี้ใช่ไหมอันเนี้ยตัวหน้าคือเลขหกตัวหลังคือสิบสามใช่ไหมครับหลังลบหน้าก็จะเป็นสิบสามลบหกก็เท่ากับ เจ็ดนะครับโอเคงั้นก็เติมไปเจ็ดใกล้จะจบแล้วครับ เอ สี่ ของเรา ลบหนึ่งบวกด้วย สี่ลบหนึ่งได้สามได้เจ็ด ลบหนึ่งบวกเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดลบหนึ่งบวกยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบครับโอเคเจอแล้ว อ่ะให้จดก่อนแป๊บหนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่งไป นี่ยังกด slow ได้นะ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ครูทำคลิปมานักเรียนมีแต่กด speed เพิ่มครับ อ่ะตัวที่สี่คือยี่สิบ ต่อไปตัวที่ห้าครับตัวที่ห้า เราก็เปลี่ยนเลข ไม่กี่ที่ฮะให้มันเป็นเลขห้าแค่นั้นเอง เนี่ยเดี๋ยวครูใส่สีดำนะตรงนี้ก็เป็นเลขห้าตรงนี้ก็เป็นเลขห้า ห้าลบหนึ่งเป็นสี่นะครับบอกว่าอาจารย์ เอ หนึ่ง ไม่เปลี่ยนเหรอ เอ หนึ่ง ก็ตัวแรกตัวแรกมันจะไม่เปลี่ยนครับตัวแรกมันก็ยังคงเป็นลบหนึ่งคือเก่าตัวแรกนะเขาให้มาเนี่ย มาสี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดไปบวกกับลบหนึ่งก็เป็นยี่สิบเจ็ด โอเค ต่อไป เอ หก เอ หก ก็ใช้สูตรนี้เลยนะครับ สังเกตนะครูลบไม่ได้กี่ที่นะครับไม่ได้ลบหมดนะครับ เอ หก ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นหกลบหนึ่งก็เป็นห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้านะครับ บอกคนอาจารย์อีกที่หนึ่งที่ผมถามลบหนึ่งเนี่ยรู้แล้วทำไมมันไม่เปลี่ยน เพราะว่าตัวแรกมันไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วเลขเจ็ดเนี่ยทำไมไม่เปลี่ยนเลยทำไมเป็นเจ็ดตลอดชาติทำไมตัวอื่นมันเปลี่ยน เลขเจ็ดเกิดจากเอาตัวหลังลบตัวหน้านะครับไม่ว่านักเรียนจะเอาคู่ไหนก็ตามนะครับยังไงก็ต้องเป็นเจ็ดนักเรียนลองเอาคู่นี้ดูสิครับคิดในใจยังได้เลยตัวหลังเป็นยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบก็ได้เจ็ดเหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่คือสาเหตุที่มันไม่เปลี่ยนนะฮะ สรุปมันจะเปลี่ยนเฉพาะตัวที่อยู่ในวงเล็บอ่ะ มา ก็จะเป็นสามสิบสี่นะครับ เอ หก สามสิบสี่นะ ไก่ได้ครบแล้วฮะ ต่อไป เอ เจ็ด ครับ เอ เจ็ด เราก็เปลี่ยนตรงนี้ฮะ เป็นเลขเจ็ด หก เจ็ด สี่สิบสอง ก็เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ โอเค อ่ะครบแล้วเขาอยากรู้สี่พจน์ถัดไปจากสิบสามใช่ไหมฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราตอบหน่อย จริงๆตอบแค่สี่พจน์ก็ได้นะเพราะเขาอยากรู้สี่พจน์ต่อไปแต่เราตอบหมดเลยครับตั้งแต่ตัวแรกที่เขาให้ฮะ เดี๋ยวเราสิ่งที่เราหาเองเดี๋ยวเราเขียนด้วยสีแดงแล้วกันเนาะสีดำนี่คือเขาให้มาอยู่แล้วนะ อ่ะ นี่ฮะคือลำดับเลขคณิตทั้งหมดเจ็ดพจน์นะครับที่เราหาให้เขาโดยใช้สูตรนี้เห็นไหมสูตรนี้ก็ ไม่น่าจะยากเกินไปเนาะ เอ หนึ่ง แปลว่าพจน์แรก n ก็แปลว่าเลขที่มันห้อยๆตรงนั้น d เกิดจากเอาตัวหลังลบตัวหน้านะครับ มาทีนี้วิธีสังเกตง่ายๆอีกตัวหนึ่งการที่มันจะเป็นลำดับเลขคณิตได้สังเกตว่ามันจะเพิ่ม เพิ่ม เท่าเท่ากันเสมอนะครับสังเกตไหมมันเพิ่มทีละเจ็ดเห็นไหมครับ หรือผู้ใช้คำว่าหรือเลยนะมันอาจจะลดลงทีละเท่าเท่ากันเสมอนะครับไม่ได้เพิ่มอย่างเดียวนะครับ เพิ่ม เท่าเท่ากัน หรือ ลดเท่าเท่ากันนะครับ จะถือว่าเป็นลำดับ เลขคณิตได้ครับ มาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่า ตัวอย่าง เอ สอง เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตได้หรือไม่นะฮะเมื่อกี้เพิ่งสอนไปเลย ถ้าเป็น จงหาพจน์ทั่วไปถ้าไม่เป็นก็ไม่ต้องหานะครับ สองไปสี่ สี่ไปหก หกไปแปด แปดไปสิบเฮ้ยมันเพิ่มเท่ากันเว้ยเพิ่มทีละเท่าไหร่เพิ่มทีละสองใช่ไหมครับ แสดงว่า เป็น ลำดับ เลขคณิตเพราะมันเพิ่มทีละเท่าๆกัน แล้วตัวนี้ล่ะถ้าลดก็ต้องลดเท่าๆกันนะถึงจะได้นะ สามไปหนึ่งลดสอง หนึ่งไปลบหนึ่งก็ลดสอง ลบหนึ่งไปลบสามลดสอง โอเค ลดทีละสองแสดงว่าก็ เป็นเหมือนกันนะครับแต่แต่มันต้องเท่ากันหมดนะไม่ใช่ว่าอันนึงลดสองอันนึง คู่ต่อไปลดสามคู่ต่อไปลดห้าอะไรแบบนี้ ลดสองเท่ากันหมด เป็น ลำดับเลขคณิต แต่ทีนี้หน้าที่ของเราไม่ได้สุดแค่นี้ครับถ้ามันเป็นลำดับเลขคณิตเขาบอกจงหาพจน์ทั่วไป พจน์ทั่วไปเขียนสูตรขึ้นมาเลยครับมีสูตรเดียวตอนนี้ an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d ทีนี้คำว่าพจน์ทั่วไปก็คือ an นะครับไม่ต้องเติมเลขห้อยๆนะครับ ถ้าเราจะเติม เอ เจ็ด เอ แปด น่ะก็ต่อเมื่อเขาระบุชัดเจนเช่นจงหาพจน์ที่เจ็ดเราค่อยเปลี่ยนเป็น เอ เจ็ด แต่เขาใช้คำว่าพจน์ทั่วไปเราไม่ต้องเติมอะไรห้อยนะครับ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d n เนื่องจากมันไม่บอกเลขห้อยยังไงก็ต้องเป็นตัว n เหมือนเดิมนะครับ D เกิดจากเอาตัวหลังลบตัวหน้าเอาคู่ไหนมาคู่ไหนก็ได้นะครับ อ่ะเอาตัวนี้แล้วกันนะเป็นหกลบสี่ได้สอง โอเค มาจากนั้น ฝั่งที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยกรุณาบวกลบคูณหารกันให้มันเสร็จง่ายๆทีนี้สังเกตว่านะฮะไอตัว เอ หนึ่ง เนี่ยเรารู้แล้วนะครับ เอ หนึ่ง แปลเป็นไทยว่าตัวแรกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเติมเลย เอ หนึ่ง ก็เป็น สอง ซึ่งมันแปลว่าพจน์แรกนั่นเอง มาก็จะเป็นสองบวกเอาสองคูณเข้าตรงนี้ครับเป็น สอง เอ็น ลบสอง ที่คูณไม่พอแล้วนะสองตัดสองตัวนี้สรุป เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น โอเค ส่วนข้อสอง ทำเอง เพราะเรียนมันใช้สูตรแล้วมันก็หาได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีค่า d เกิดจากเอาตัวหลังลบตัวหน้า นะเดี๋ยวไปเอาตัวหน้าลบตัวหลังล่ะ มา ข้อสามใหญ่ครับ สามจุดหนึ่ง จงหาสี่พจน์แรกอ่ะมาอีกแล้วสี่พจน์แรก เมื่อกำหนดให้ เอ หนึ่ง เท่ากับสองและค่า d เท่ากับสี่ มาสี่พจน์แรก เอ หนึ่ง รู้แล้วแล้วเนาะ เอ หนึ่ง ก็แปลว่าตัวแรกนั่นแหละหรือพจน์แรก พจน์แรก ตัวนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นสองตัวต่อไปไม่รู้ตัวต่อไปก็ไม่รู้ตัวต่อไปก็ไม่รู้แบบนี้นะ แต่วิธีสังเกตนะครับอย่าลืมเลขคณิตจะต้องเพิ่มเท่ากันไม่ก็ลดเท่ากันนะครับเดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวเราจะรู้แล้วว่ามันเพิ่มหรือมันลดนะครับ มา อยากรู้ เอ สอง ใช่ไหมครับเพราะตัวที่สองยังไม่รู้ก็ใช้สูตรเลยครับ เอ สอง ก็เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบ หนึ่ง d สูตรที่อยู่ในกรอบสีชมพูเนี่ยเป็นสูตรตายตัวที่โจทย์ ที่นักคณิตศาสตร์เขาคิดให้เลยนะครับ มา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง รู้แล้วนะครับก็จะเป็นสองบวกด้วยนะครับ n ลบ หนึ่ง d นะครับ n n ก็เป็นสองลบ หนึ่ง d d เป็นสี่เขาบอกมาแล้วนะครับเนี่ยค่าตรงนี้ เป็นสองบวกด้วยสองลบหนึ่งก็ได้หนึ่ง คูณสี่ก็เป็นสองบวกสี่ก็เท่ากับ หกนะครับ โอเคเพราะนั้นรู้แล้วครับตัวที่สองเป็น หก ถ้าอยากรู้ เอ สาม นะครับก็แถมสูตรอีกรอบนะฮะ เอ สาม ก็จะเป็น เอ หนึ่ง สังเกตไหมก็ต้องขึ้นใน เอ หนึ่ง เสมอในสูตรนะครับ n ลบ หนึ่ง d เอ หนึ่ง เป็นสอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n n เป็นสามนะครับเนี่ย ลบหนึ่ง d d เป็นสี่นะครับเอามาจากตรงนี้ ครูพยายามโยงให้ดูนะครับว่าครูเอามาจากไหนนะครับ ก็เป็นสองบวกด้วยสามลบสอง ขออภัยสามลบหนึ่งได้สองนะครับเป็นสี่ สองบวกแปดนะครับเป็นสิบนะครับโอเค ได้แล้ว เอ สาม สามจุดหนึ่ง ตัวสุดท้ายนะครับ เอ สี่ นะครับเขาหาสี่พจน์แรก เดาได้ไหมฮะจริงๆถ้าทำมาสักนิดหนึ่งก็เดาได้แล้วใช่ไหมลำดับเลขคณิตคือลำดับที่เพิ่มเท่ากันนะครับหรือลดเท่ากันสังเกตว่ามันเพิ่มทีละเท่าไหร่เพิ่มทีละสี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวต่อไปสิบสี่ชัวร์แบบไม่ต้องทดก็ได้นะครับ มา สามจุดสอง นะครับสี่พจน์แรกอีกแล้วครับสี่พจน์แรก พจน์แรกเป็นลบสามตัวต่อไปไม่รู้ตัวต่อไปไม่รู้ตัวต่อไปไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเรามาหา เอ สอง กันเลยครับ เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d นะครับ มา เอ หนึ่ง ตรงนี้ ค่า d เดี๋ยวเส้นมันชนกันอ่าตรงนี้ครูพยายามโยงให้ดูนะว่า อะไรเอามาจากตรงไหนนะครับบางทีเราไปคิดเองอาจจะช้านะ เอ หนึ่ง เป็นลบสามบวกด้วย n n ก็สองลบหนึ่ง d d เป็นลบห้าใส่วงเล็บหน่อยถ้าเลขมันติดลบนะครับ มาก็จะเป็นลบสามบวกด้วยสองลบหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งปะทะลบห้านะครับ ก็จะเป็นเท่ากับลบสามบวกกับลบห้าลบสามบวกลบห้าเป็นลบแปดนะครับโอเคได้แล้วครับตัวที่สองเป็นลบแปด ทีนี้เราเริ่มรัดแล้วนะ ลำดับเลขคณิตคือลำดับที่เพิ่มหรือลดเท่ากันใช่ไหมครับคู่แรกครับมันเพิ่มหรือมันลดเนี่ยลบสามไปลบแปด ลบสามไปลบแปดมันคือการลดใช่ไหมครับลดห้าใช่ไหมครับก็คือหักออกห้าเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ตัวต่อไปนะครับมีสองทางเลือกครับหนึ่งก็คือนักเรียนใช้สูตรแบบนี้ ใช้สูตรหา เอ สาม ใช้สูตรหา เอ สี่ หา เอ ห้า ไปเรื่อยๆ แต่เราประหยัดเวลาโดยการใช้คำว่าลดทีละห้าก็จะเป็นลดสิบสามลบสิบแปดครับ ข้อที่สามนะครับโอ้เป็นเศษส่วนเป็นสิ่งที่นักเรียนไม่ค่อยชอบนะครับเนี่ย จงหาสี่พจน์แรกกันแล้ว พจน์แรกเป็นห้าส่วนสองนะครับ พจน์ต่อไปจะเป็นอะไรอันนี้เนื่องจากเป็นเศษส่วนขอตีเป็นกรอบแล้วกันนะ นี่ เอ สอง ยังไม่รู้ เอ สาม ยังไม่รู้ เอ สี่ ไม่รู้นะ ใครที่ไม่ได้เรื่องเศษส่วนอาจจะลำบากแล้วนะ เพราะว่ามันมีเศษส่วนเข้ามายุ่งด้วยนะครับ มาเริ่มครับ เอ สอง ก็เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกเนี่ยไอ้สูตรหากินเนี่ยท่องจนขึ้นใจน้องเนี่ย เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกห้าส่วนสองบวกด้วย n n ก็เป็นสองลบหนึ่ง d d เป็นลบสามส่วนสองถ้าติดลบใส่วงเล็บหน่อยนะครับ มาก็จะเท่ากับห้าส่วนสองอันนี้เป็นหนึ่งเนาะหนึ่งเจอลบสามส่วนสองก็ได้ลบสามส่วนสองเท่าเดิม บวกเจอลบได้ลบห้าส่วนสองลบสามส่วนสองลบได้ครับเพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันครับเหลือสองส่วนสองครับเป็นหนึ่งครับ ถ้าใครยังไม่แม่นเศษส่วนนะครับขอให้ใช้วิธีแทนค่าสูตรเอาเลยนะครับมันจะได้ชัวร์ๆกว่านะครับ <coughs> สมมติครูอยากรู้ เอ สี่ เฉยๆนะครูขอกระโดดไปหา เอ สี่ เลยเดี๋ยว เอ สาม ครูฝากหาด้วยนะครับ เอ สี่ ก็เกิดจาก เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d นะครับแทนค่าก็จะเป็นห้าส่วนสองนะครับ บวกด้วยสี่ลบหนึ่งนะเป็นสามเลยแล้วกันเนาะประหยัดเวลาลบสามส่วนสองเอามาจากในโจทย์นะครับ เดี๋ยวครูโยงให้อ่า อยู่ดีๆครูไปคิด เอ หนึ่ง เองไม่ได้นะถ้าโจทย์ไม่บอกหรือคิดดี เราก็ต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยครูเอาเลขมาจากไหนเนี่ย ที่เหลือทดสอบความแข็งแรงของเศษส่วนกันครับ เป็นลบเก้าส่วนสองเนาะสาม สามเป็นเก้านะครับ มาก็จะเป็นห้าบวกเจอลบได้ลบห้าลบเก้าเป็นลบสี่ส่วนสองนะครับตัดตัด เป็นลบสองครับผม ถ้าครูทดเลขผิดตรงไหนก็แจ้งนะครับอ่ะ โอเคส่วน เอ สาม เนี่ยหาเอง เติมด้วยนะครับไม่ใช่เขียนเข้ามาหาเองนะครับ อ่ะครูให้ดูให้จดตาม แคปไว้นะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปฮะ <coughs> ตัวอย่างที่สี่นะครับจงหา เอ สาม เออค่อยสบายหน่อยอยากรู้อันเดียว ไอ้โจทย์อันเมื่อกี้อยากรู้ทีละสี่อัน ใช้สูตรตั้งนานกว่าจะได้ใช่ไหมครับมาเดี๋ยวครูขอพาทำ A ข้อ สี่จุดสอง นะอยากรู้ เอ ยี่สิบ ใช่ไหมครับจงหาพจน์ที่ยี่สิบก็จะเป็น เอ ยี่สิบ ก็เท่ากับสี่ส่วนห้ามาจากไหนมาจาก เอ หนึ่ง ไงครูเขียนสูตรเลยนะ บวกด้วย n ลบหนึ่ง d ก็เป็นยี่สิบ ลบหนึ่งก็เป็นสิบเก้านะครับ d d เป็นหนึ่งส่วนสองโอ้โหรัดค่อนข้างรัดเลยนะเนี่ย เราทำแบบเขียนสูตรให้ดูมานานแล้วนะครับ ก็จะเป็นสี่ส่วนห้าบวกด้วยสิบเก้าส่วนสองเอาแล้ว จุดนี้แหละจุดที่มันยาก ตัวส่วนไม่เท่ากันครับมันบวกกันไม่ได้ครับ เราต้องทำให้มันเท่ากันครับเพราะฉะนั้นคูณสองเข้าไปฮะ ด้านหลังคูณห้าเข้าไปครับ ก็จะเป็นแปดส่วนสิบครับบวกกับโอ้โหเลขเยอะ เท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบใช่ไหมห้าโอ้ยไม่ใช่เก้าสิบขออภัย ห้า เก้า สี่สิบห้านะครับเป็นเก้าสิบห้าเลยนะครับสรุปบวกกันเป็น หนึ่งร้อยสามส่วนสิบนะครับสรุป a ยี่สิบหรือพจน์ที่ยี่สิบนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยส่วน อ่ะหนึ่งร้อยสามส่วนสิบนะครับ สำหรับ อี พี สองนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตนะครับ ก็ครูพาทำโจทย์ได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่หมดนะครับย้ำอีกทีนะครับสูตรของเรา สูตรเดียวเลยหากินทั้งทั้ง อี พี นี่เลยนะครับก็สูตรก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นะครับจำสูตรให้มันได้นะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ